มาแล้วลูกจ้าเนื้อวากิวที่หนูอยากได้ อ่ะ พักชุดโกโกวาก่อน วันนี้เราจะโกโก้พาไปกินที่ TENJO กันจ้า
ที่เก๋กรุบสุดต้องมากินก็คือเมนูดองคือมีให้เลือกเยอะมากแล้วกินได้ไม่อั้นนะแกแม่แล้วบุฟเฟ่อะมีอูนิแบบกินได้ไม่อั้นด้วยนะโอ้โหอ่ะคือกินอูนิก็คุ้มแล้วแกอ่ะแล้วไหนจะฟัวกราอีกจัดไปกับซาชิมิคำโตๆโอ้โหแล้วยังมีเนื้อวากิวอีกเธอแล้วยังไม่หมดนะจ๊ะยังมีซีฟู้ดแบบแน่นๆคือมาที่นี่ครบจบที่เดียวเลยคือของคาวว่าเด็ดว่าต้องมาโดนแล้วของหวานคือมีให้เลือกกินแบบแน่นเคาน์เตอร์มากไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสนมสด brown sugar ไอศครีมต่างๆนานาคือเดินไปเลยจ้ะเลียงเดินตักไปเลยจ้ะไปจ้ะอย่าหยุดที่จะหาของกินอร่อยเริ่มต้นเพียงแค่ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทบวกบวกเท่านั้นอ่ะเจอกันในที่ชั้นสี่ซานฟรานซิสโกนะคะ